สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะฮะ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับผม โย วันนี้เคนจะมาในหัวข้อที่ว่ามาดูกันหน่อยนะครับ สิ่งที่กำลังจะเข้ามาใกล้คุณเรื่อยๆเนี่ยคือเรื่องใดนะฮะ เคนขอนำเสนอเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เบอร์ขั้นเทพเลยนะฮะ ใครสนใจ inbox มาเลย มาดูกัน ขอเช็คพลังงานของคุณในช่วงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าสิ่งใดกำลังจะเข้าใกล้มาเรื่อยๆในชีวิตคุณแล้วนะครับ มา ชีวิตคุณในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร โอ้โห The Hermit ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะอยู่คนเดียวเป็นหลักนะ ค่อนข้างจะสันโดษ ค่อนข้างจะสันโดษอยู่ติดที่ไม่ค่อยได้สุงสิงกับใครเท่าไหร่นะ หรือช่วงนี้คุณมักจะหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างนะครับ เรื่องงาน เรื่องชีวิตตัวเองก็ได้นะฮะ ไปต่อ ชีวิตคุณในช่วงนี้ เด็กเหรียญนะครับ คุณอยู่ในช่วงที่กำลังได้รับโอกาสนะครับ หรือบางคนมีโอกาสทางการเงินเข้ามา หรือบางคนเห็นช่องทางในการทำเงินได้มากขึ้นนะฮะ หรือช่วงนี้คุณรู้สึกว่า เอ่อ ชีวิตคุณมันเหมือนได้รู้สึกถึงพลังงานที่ดีกำลังจะมาถึงในช่วงนี้ด้วย Six of Cups อืม คุณอาจจะคิดถึงคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ นะครับ หรือเรื่องราวเก่าๆ ในอดีตในช่วงนี้ ไปต่อฮะ Five of Swords ห้าดาบ ช่วงนี้คุณสู้นะฮะ มีปัญหาต้องแก้ไข Hermit ออกนะฮะ มันเหมือนว่าจะต้องหาทางออกให้กับปัญหาบางอย่างที่มันคาราคาซังอยู่ตอนนี้ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวคุณก็ไปได้นะฮะ ไม่มีปัญหา ไปต่อ สิ่งที่คุณเป็นในปัจจุบัน โอ้ The Fool นะครับ แต่คุณก็ไม่ได้เครียดมากนะ ถึงมันจะมีปัญหาถ่วงใจคุณ คุณก็มีความสุขได้ คุณก็แฮปปี้ได้ ต่อให้มันมีปัญหาเยอะก็แล้วแต่ Queen Sword นะครับ ช่วงนี้ดูจะ ในความรู้สึกคุณน่ะไม่ค่อยอยากวุ่นวายกับใครนะครับ อืมไปต่อฮะ หรือช่วงนี้ดูค่อนข้างจะ อยากจะนิ่งๆต่อไป King of Pentacles อืมโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานและอยู่ในช่วงของการคิดมากกว่านะ คิด หา ตัวเลือกใหม่ๆช่องทางใหม่ๆวิธีการใหม่ๆอยู่ในช่วงของการคิดนะฮะให้มันตกผลึกอ่ะเดี๋ยวคุณก็จะได้วิธีการที่ดีที่สุดนั่นเองไปกันต่อฮะ ขอดูคุณในปัจจุบัน ก่อน คุณในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร โอ้ King of Cup ช่วงนี้มีความสงบ นะครับใจสงบขึ้นเยอะ หรือช่วงนี้คุณได้นั่งสมาธิภาวนาเยอะขึ้นด้วยนะหันมาโฟกัสตัวเองเยอะขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นหรือตัวคุณเองอยู่ในช่วงที่จะ กำลังมอบ โอกาสให้กับตัวเองฮะเหมือนหันมามองตัวเองมากขึ้นด้วย โฟกัสสิ่งที่ตัวเองทำมากขึ้นไปกันต่อ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน อุ้ย Queen of Cup โอ้ยทำไมไพ่ออกแบบนี้ มันเป็นการส่งพลังงานบางอย่างถึงคนคนหนึ่งเหมือนกันนะ King ครับก็คุณกำลังคิดถึงคนคนหนึ่งคนในใจคุณก็ได้ความสัมพันธ์ก็ได้ หรือใครสักคนหนึ่งที่มีผลต่อความรู้สึกคิดถึงเขามากๆเลยไปกันต่อฮะ พลังงานของคุณในช่วงนี้ พลังงานแห่งความคิดถึงนั่นเอง สองเหรียญ พยายามหมุนเงิน มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบอยู่คนเดียว เหมือนที่บอกฮะว่า The Hermit มันออกใช่ไหม คุณก็เลย ได้มองเห็นสิ่งต่างๆได้มากขึ้นนะฮะ ได้คิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วมันทำให้คุณเนี่ยอบอุ่นหัวใจเหมือนกันไปกันต่อฮะหรือบางคนอาจจะ มีโอกาสได้ ไปพบปะคนเก่าๆหรือคนที่คุณคิดถึงมาตลอดเนี่ยนะฮะมีโอกาสได้เจอกันเร็วๆนี้ด้วยไปต่อฮะดูว่าปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไร โอ้ควีนวาน มุ่งแต่เรื่องงานนะครับเหมือนทำงานแต่ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้มากกว่านี้ไปกันต่อฮะได้แต่คิดถึงเนี่ยประมาณนั้นแหละ ดูต่อว่าปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไร จริงๆนะครับ Eight of Swords มันเหมือนมันอยู่ในความคิดคุณนะ คุณคิดเยอะช่วงเนี้ย ทั้งงานทั้งความสัมพันธ์ทั้งเรื่องครอบครัว ปัญหานะ ไปกันต่อสามเหรียญ อ๋อ คุณวางแผนอยู่ ช่วงนี้วางแผนการเงิน วางแผนกับสิ่งที่กำลังลงมือทำนะ ถ้ามีโอกาสได้ปรึกษาคนที่เขา เอ่อ มีความรู้ทางสายงานนั้นๆก็จะดีนะ The Hierophant อื้อหือ ช่วงนี้คิดดีทำดีนะ นะ พลังแห่งธรรมะมันกระจายออกมา ไปต่อฮะ ก็ถ้า Hierophant ออกก็น่าจะสงบดีนะ ไปต่อ มาดูกันเลยว่าแล้วสิ่งที่กำลังจะเข้ามาใกล้ถึงคุณเนี่ยเรื่อยๆ มันใกล้ถึงเวลาที่จะเข้ามาแล้วนะฮะ คือเรื่องใด มา เรื่องที่กำลังจะเข้ามาใกล้คุณเรื่อยๆตอนนี้นะฮะ โอ้ ควีนวานเรื่องงานแหละครับ คุณลงทุนลงแรงกับงานไปเยอะ มันก็ต้องได้เรื่องงานกลับมา ต่อไป โอ้โห The Magician ช่วงนี้คุณทำงานดีขึ้นด้วย บวกกับว่าความคิดมันเปิดนะครับ เหมือนว่าพลังงานของคุณมันอยู่ในจุดที่พร้อมมาก หรือเห็นทางออกของงานของปัญหาของงานนะฮะ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่มีความพร้อมมากๆในเรื่องของการทำงานนั่นเอง แปดไม้เท้า โอเค การติดต่อจากทางไกลหรือคุณมีโอกาสได้เดินทางนะครับ ได้รับโอกาสจากทางไกลด้วยเช่นกัน การสื่อสาร ถ้าทำอาชีพเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาหรือมีงานบางอย่างที่ดีลค้างติดไว้สำเร็จนะครับ โอ้โห สิบเหรียญ ตึง สำเร็จแน่นะครับ คุณน่าจะรอดิวหรือกำลังรอการตัดสินใจบางอย่างอยู่นะครับ ไปกันต่อ ดูกันว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะฮะ Nine of Wands เก้าไม้เท้า คุณคิดมากเกินไปหรือเปล่าครับ บางอย่างคุณคิดมาก โอเค ผมเข้าใจแล้ว บางอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตคุณนะฮะคุณอาจจะรู้สึกกลัว นะฮะ แต่จงเชื่อเถอะว่าสิ่งที่คุณกลัวนะมันดี นะยิ่งกลัวยิ่งดียิ่ง กลัวยิ่งใช่ทางที่ถูกต้องนะ ถ้ายิ่งเราถ้าเรายิ่งกล้าทำนะครับยิ่งดีมากๆฝืน ลองฝืนดูไปต่อฮะ น่าจะต้องลดเรื่องความคิดมากความวิตกกังวลโหหกไม้เท้าหกถ้วย หกถ้วยนะครับ โอกาสจากผู้ใหญ่สิบถ้วยโห คุณอาจจะเป็นกังวลเรื่องความสุขของครอบครัวนะฮะค่าใช้จ่ายแต่ไม่ต้องกังวลครับ ไพ่ออกมาดีเกือบหมดมีไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยซึ่งมันเป็น ปัญหาที่เกิดจากความคิดของคุณเท่านั้นแหละ ไปต่อครับ ลองไม่คิดดู ยอมรับตามความเป็นจริงไปนะฮะ อะไรเป็นของเราก็จะเป็นอะไรไม่ใช่ เราฝืนมันไม่ได้หรอกนะไปต่อ ดูอีกทีสิ่งที่กำลังจะมาถึงคุณในอนาคตอันใกล้นะ สิ่งที่กำลังจะมาถึงคุณในอนาคตอันใกล้นี้ King Sword มีผู้ใหญ่คนหนึ่งนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องโอกาสจากผู้ใหญ่ ก็มีผู้ใหญ่ที่ลักษณะนิ่งๆนะพูดน้อย ภูมิฐานนะฮะ คนคนนี้เขาอาจจะติดต่อคุณมา หรือตัวคุณช่วงนี้นะฮะ นิ่งมากนะครับ ดูนิ่งขึ้นหรือไม่ได้คุยกับใครเลย ถ้าพูดถึงว่าโอกาสที่มันกำลังจะมาถึงนะฮะคือน่าจะเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับ ที่น่าจะรอดีลงานกับคุณหรือกำลังจะจบดีลบางอย่างนะเนี่ยมันจะมีการติดต่อสื่อสารหืม The Chariot ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเงินงานนะครับ น่าจะมีการตัดสินใจเริ่มดีลนั้นนะฮะ หรือสินค้าบางอย่างอาจจะถูกซื้อจากเขานะครับไปกันต่อ โอ้โหเนี่ยหนึ่งเหรียญจริงๆนะครับ ตึงผมบอกเลย น่าจะเป็นเงินก้อนนะครับ คุณจะมีความสุขมากเลยกับเงินก้อนเนี่ยเพราะว่ามันทำให้คุณน่ะแทบจะแบบ ทำอะไรได้อีกเยอะเลยในชีวิตนะฮะ ต่อไปสิบไม้เท้าแต่งานคุณจะเยอะขึ้นนะครับคุณจะต้องรับผิดชอบกับทุกอย่างมากขึ้น The High Priestess อืมมันเกิดจากสิ่งที่คุณทำมานั่นแหละการลงทุนลงแรงเรื่องงานหรือ คุณงามความดีนะ โอเค ทำความดี ไม่ไม่มากก็น้อยนะ มันจะช่วยเราได้ มาดูกัน ขอดูเรื่องนี้หน่อย อยากให้ไพ่แนะนำนะครับ อัศวินถือไม้เท้า ทำเลยครับ ตอนนี้ มัน มันเหมือนว่าเราจะต้อง บุกให้มากขึ้น ทำให้มากขึ้นนะ หรือช่วงนี้ถ้าคุณโสดอยู่ก็ดีอยู่แล้ว จินตนาการดี ช่วงนี้ไอเดียจะค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดมีไอเดียออกมาให้นำออกมาใช้ เรื่องเงินไม่ต้องกลัว คุณจะเข้าสู่ความมั่นคงนะครับ สี่ไม้เท้า ให้คุณลองสังเกตชีวิตคุณเอานะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ คุณมาถึงวันนี้ได้ แล้วทำไมคุณจะไปต่อไม่ได้อีกนะครับ คุณทำได้นะฮะ ไปต่อ The World บางคนมีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยนะ ไปต่างประเทศ หรือบางคนทำงานออนไลน์ ธุรกิจออนไลน์ ลูกค้าก็จะมากขึ้น The Chariot บางคนจะได้ออกรถนะครับ ได้ออกรถได้ หรือบางคนเนี่ยมีมีความคิดอยากจะได้รถแล้วนะ หรือแบบอยากจะออกรถใหม่ หรืออยากจะได้รถคันใหม่ อยากจะได้รถยี่ห้อนี้ มีความคิดมีแผน จะได้นะครับ อดทนหน่อย ไปต่อนะครับ โอ้โห แปดไม้เท้า ดีจัดเลยอะ โอเคมา สรุป ไพ่นางฟ้าครับ สักสี่ใบ ใช่นะครับ โอ้โห yes ไพ่บอกใช่นะจ๊ะ ให้คุณลองตั้งความปรารถนาหรือลองขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ความสงบสุขกำลังจะบังเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ โอ้โห ความรวมสมบูรณ์นะครับ อืม โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัว inbox หาเคนได้เลยนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง การเงินมั่นคง การงานรุ่งเรือง ความรักสุขสมหวังตลอดไป โยโฮ